พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสามพระสูตรที่สามสิบห้า โพธิราชกุมารสูตร สูตรว่าด้วยโพธิราชกุมาร พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในป่าเนื้อชื่อเพสกลาใกล้เมืองสุสุมารคีระแคว้นภัคคะ โพธิราชกุมารให้สร้างปราสาทชื่อโกกนุท เสร็จใหม่ๆยังไม่ได้ใช้ จึงตรัสให้มานพสัญชิกาบุตรให้ไปนิมนต์พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปฉัน รุ่งขึ้นเมื่อเสด็จไปโพธิราชกุมารกราบทูลขอให้ทรงเหยียบผ้าขาวที่ปู แต่พระผู้มีพระภาคก็ทรงดุษฎีถึงสามครั้ง คือทรงนิ่งไม่ทำตาม พระอานนท์จึงขอให้ทรงนำผ้าออกซะพระผู้มีพระภาคจึงเสด็จเข้าไปประทับนั่งเหนืออาสนะ สำหรับข้อนี้อรรถกถาเล่าว่าโพธิราชกุมารเสี่ยงทายว่าถ้าจะได้บุตรขอให้ทรงเหยียบ ในพระวินัยมีข้อห้ามเหยียบผ้าขาวที่ปูไว้ในบ้านแต่ภายหลังทรงอนุญาตให้เหยียบได้ถ้าเจ้าของบ้านประสงค์ให้เป็นมงคล เมื่อพระผู้มีพระภาคฉันเสร็จแล้วโพธิราชกุมารจึงกราบทูลว่า ตนมีความเห็นว่าความสุขจะพึงบรรลุได้ด้วยความสุขไม่ได้ พึงบรรลุได้ด้วยความทุกข์ คือต้องแสวงหาด้วยความทุกข์จึงได้ความสุข พระผู้มีพระภาคจึงเล่าถึงการที่ทรงแสวงหาสันติวรบท คือทางอันประเสริฐไปสู่สันติ ด้วยวิธีทรมานพระกายต่างๆก็ไม่ได้ตรัสรู้ ต่อเมื่อทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตใจจึงตรัสรู้ได้ แล้วตรัสเล่าถึงการแสดงธรรมแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์จนกระทั่งภิกษุเหล่านั้นได้ทำให้แจ้งที่สุดแห่งพรหมจรรย์สำเร็จเป็นพระอรหันต์ โพธิราชกุมารกราบทูลว่าภิกษุได้พระตถาคตเป็นผู้แนะนำจะต้องกินเวลานานสักเท่าไหร่จึงทำให้แจ้งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้ ตรัสย้อนถามโพธิราชกุมารซึ่งเป็นผู้ชำนาญในการขึ้นขี่ช้างจับขอ เมื่อมีผู้มาศึกษาศิลปะนี้ ถ้าไม่ประกอบด้วยคุณสมบัติห้าข้อ จะศึกษาสำเร็จได้หรือไม่ กราบทูลว่าขาดคุณสมบัติเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่สำเร็จ จึงไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงห้าข้อ ในทางตรงกันข้ามถ้าประกอบด้วยคุณสมบัติเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็สำเร็จ จึงไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงห้าข้อ จึงตรัสอธิบายถึงคุณสมบัติห้าข้อ คือหนึ่งมีศรัทธา สองมีโรคน้อย สามไม่โอ้อวดไม่มีมายา สี่ มีความเพียรไม่ทอดทุระ ห้ามีปัญญา สำหรับการขาดคุณสมบัติพึงทราบโดยในตรงกันข้าม คุณสมบัติทั้งห้าข้อนี้ใช้ได้แม้ในการฝึกศิลปะขึ้นช้างและจับขอใช้ได้ทั้งในการประพฤติพรหมจรรย์ อันหนึ่งคุณสมบัติห้าประการนี้ตรัสเรียกว่าปทานิยังคะ องค์อันเป็นประธานห้าอย่าง แล้วตรัสต่อว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์อันเป็นประธานห้าประการนี้ จะพึงทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้ภายในเจ็ดปีหกปีห้าปีลงมาจนถึงสั่งสอนในเวลาเย็นได้บรรลุคุณพิเศษในเวลาเช้า สั่งสอนในเวลาเช้าได้บรรลุคุณพิเศษในเวลาเย็น โพธิราชกุมารก็ประกาศความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรม มานพสัญชิกาบุตรทูลโพธิราชกุมารว่าท่านประกาศคุณพระพุทธพระธรรมถึงอย่างนี้ยังไม่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะอีก โพธิราชกุมารตรัสว่า ท่านอย่ากล่าวอย่างนั้น ข้าพเจ้าได้ฟังมาจากยายว่า ยายเคยประกาศตั้งแต่ข้าพเจ้ายังอยู่ในท้องว่า ไม่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายก็จะเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต แม่นมของข้าพเจ้าก็เคยเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ประกาศว่า โพธิราชกุมารเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ข้าพเจ้าขอประกาศเป็นครั้งที่สามว่าเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต